เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ เราก่อนที่เราจะสวดมนต์เราก็ต้องฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวัน แต่เมื่อวานสองวันก็ไม่ได้ทำไม่ได้ฟังก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันไม่ได้ทำก็ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งคือว่ากิจภาระหน้าที่เราก็ได้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนพรุ่งนี้ก็จะได้ พากันสวดทำวัดเย็น แล้วก็สวด จักรพรรดิตามกำลังวัน ที่ศาลาวัดห้วยหุง เพราะว่าถวายให้ในในหลวงรัชกาลที่เก้า ใครว่างก็มา มาก็ทำเป็นระลึกถึงพ่อนะ พ่อของแผ่นดินเป็นกิจหน้าที่เราเราอยู่ ใต้บุญบารมีของท่านกษัตริย์วงจักรีรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบ ก็ทำหน้าที่ ที่ดีเพราะว่าน้อมระลึกถึง บุญกุศลที่ท่านทำไว้แล้ว เป็นสิ่งที่ ถ้าไม่มี กษัตริย์ที่มี คุณธรรมไม่มีท่านว่าตอนที่ท่านได้ครองราชย์ท่านตรัสบอกว่าเราจะปกครองด้วยธรรม ด้วยธรรมนะสำคัญ โดยความเป็นธรรม เป็นธรรมเป็นวินัยเนี่ยเรื่องศีล เรื่องธรรมธรรมะ ถ้าท่านไม่ครองด้วยธรรมท่านก็ ไม่ได้ท่านก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่เป็นที่รักของชาวไทย ทุกคน ส่วนมากแต่ทุกที่ไม่รักก็มีนะ มีคนรักก็ต้องมีคนไม่รักมั่งก็ธรรมดามีคนที่เห็นด้วยกับที่เห็นไม่ด้วย มันก็มีธรรมดาเหรียญก็มีสองด้านเสมอ แต่เราก็มองด้านดีคนเรามันก็เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญญาบารมี ท่านก็เป็นโพธิสัตว์เก่าครูบาอาจารย์สาย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ชมในหลวงท่านว่า เป็นผู้ที่ เป็นโพธิสัตว์เป็นผู้บำเพ็ญ เป็นปรารถนาพุทธภูมิ เพราะว่า ประมาทไม่ได้ ท่านมีดีมากมายแต่เราท่านทั้งหลายนี่ยัง เป็นผู้ที่เดินทางแล้วก็ต้องสร้างบุญต่อบุญไปเรื่อยๆเพราะท่านสร้างมาเต็มที่ อายุแปดสิบกว่า พรรษาท่านก็สวรรคตไปนะ แต่กิจหน้าที่เราก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนก็ทำหน้าที่ ดีแล้วยุคเรานี้ยังได้เกิดทัน บารมีของรัชกาลที่เก้า บุญบารมีถือว่าทำร่วมกับท่านมาเกิดในยุคของท่าน ถ้าเราปรารถนาจะไปเกิดหรือว่าเป็น เป็นโพธิสัตว์แล้วก็เป็นไปได้ตามโพธิสัตว์ตามพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมตั้งแต่เริ่มต้นนะ สมเด็จองค์ปฐมโพธิสัตว์ที่เริ่มต้นเป็น โพธิสัตว์เก่าเริ่มต้นมาผ่านมาหลายล้านองค์ แต่เราไม่ไปไหนพยายามเราพยายาม ทำ ทำตัวเองให้มีบ่มีสิบบ่มียี่สิบบ่มีสามสิบให้เต็มที่เต็มกำลัง เต็มใจกันนะ ถ้าเราไม่มีความ กตัญญูกตเวทีมันก็ไม่ไม่มีความดีในตัวเอง ไม่เป็นบุพการีชนมันก็ไม่ได้ บุคคลสองอย่างนี้ บุพการีชนที่ได้ทำให้เราได้กราบได้ไหว้น้อมนึกถึง สมัยก่อนสมัยเป็นเด็กก็ได้ ได้สมุดมีก็ภาพมีภาพในหลวงมีอะไรครบสมัยนี้ไม่มีแล้ว หนังสือสมัยที่มีภาพในหลวงที่ประทานให้ไม่มี ไปตามยุคตามสมัยเด็กมันก็เหินห่างจาก องค์กษัตริย์บางทีก็ให้มองในแง่ไม่ดีมันก็ทำให้เสีย แต่คนเราจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ถ้าเราทำตัว ให้หมดจากราคะโทสะโมหะมันก็ไม่ตกอบายได้ แต่ถ้าทำให้ฟุ้งเฟ้อเหิมในราคะโทสะก็ตกอบาย เป็น ทั้งดีทั้งไม่ดีแต่คนเราก็เกิดมาเพื่อจะสร้าง สั่งสมบุญญาบารมีพระโพธิสัตว์ท่านยังมีอยู่ ในโลกนี้ยังทรงธาตุขันธ์อย่างหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโลท่านปรารถนาพุทธภูมิ พุทธภูมิเดินผู้ที่ยังเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสัตว์อยู่ พ่อแม่ท่านสอนมาใส่บาตรตั้งแต่เล็กๆใส่บาตรใส่อะไรทำบุญให้ทานไม่ขาดนะไปไหนต้องเอาลูกไปด้วยความผูกพัน ความปุนเป็นผูกพันเป็นสายใย สายใยแห่งบุญสายแห่งกุศลแห่งบารมี ทำท่านให้ขวนขวายบักบั่นขวนขวายเวลาได้หนุ่ม ได้น้อยก็ไม่หลงโลกก็ออกมาบวชเลย ได้วัยวัยฉกรรจ์ก็ออกมามาบวชวัยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ออกมาบวช หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลที่ลำปาง ตอนนี้ท่านก็ไปสร้างวัดอยู่ที่ วัดเทพนิมิตรอยู่ที่เชียงของเชียงราย พระ พระโพธิสัตว์ใหญ่ พระโพธิสัตว์ที่มรณภาพไปก็มีหลวงพ่อดบท พระที่เวียดนามก็มีพระที่จุดไฟเผาตัวเอง เพื่อไม่ให้คน ตายมากเนี่ยท่านเสียสละชีวิตเสียสละทุกอย่าง เอาธรรมไว้ในโลกนี้เพื่อให้คนประพฤติปฏิบัติ เสียสละไม่ใช่ตายด้วยความหลง ให้โยมเขาจุดไฟเผาแต่ว่าไม่อยากให้คนอื่นตายมากกว่านี้ ไม่ให้ชาวพุทธศาสนาเป็นพุทธบริษัทสีตายมากกว่านี้ ถ้าท่านไม่ตายท่านไม่มรณภาพไปหนึ่งรูปมันก็จะตายมากกว่านั้น นี่คติของโพธิสัตว์ท่าน เสียสละชีวิตทุกอย่างช่วยเหลือ เกื้อกูล ต่อ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเสียสละชีวิต ทุกอย่าง มากมายมากนับไม่ได้แต่พุทธเจ้าของเราพระโคดม ท่านก็เกิดเป็นพญาลิง อยู่ในป่าในเขาเป็นพญาลิง ไปเห็นพราหมณ์คนหนึ่ง เป็นพราหมณ์คนไปตกเหว ตกอะไรไม่ได้กินน้ำถ้าไม่ช่วยก็จะตาย พญาลิงเห็นแล้วถ้าเราพราหมณ์นี้คนนี้ถ้าเราไม่ช่วยก็จะตาย ตายที่ตกเหวตกอะไรตกหลุม ก็ไปช่วยดึงมา ลิงพระโพธิสัตว์ก็ไปช่วย ดึงพราหมณ์คนที่ตกเขามา พอดึงช่วยแล้ว มาช่วยแล้วก็พาออกจากป่า พอเดินออกพอมาช่วยพอถึงที่พราหมณ์คนนั้นก็เกิดความโลภความหิวอยากกินเนื้อเนื้อลิง เอาใช้ไม้ค้อนใช้หินเนี่ยทุบ ทุบหัวของพญาลิง พญาลิงก็ไม่โกรธไม่ทำร้ายอะไร ไม่ทำร้ายต่อพราหมณ์ที่ประทุษร้าย คนที่ประทุษร้ายยังเป็น พอตอนหลังมาท่านก็พาไปส่งถึงข้างนอกเนี่ยท่านไม่เป็นไม่ทำร้ายท่านจะฆ่าก็ได้ ฆ่าพราหมณ์แต่ท่านไม่ทำ เพราะฆ่ามันเป็นบาปท่านมีศีลมีธรรม มี ศีลเป็นพื้นฐานมีธรรมะในจิตใจเนี่ย เห็นว่าเราทำดีคือว่าดีนะทำชั่วคือว่าชั่ว ท่านเลยไม่ทำลายทำลายพราหมณ์ ระงับระงับความโกรธได้ มีขันติความอดทนมีความเมตตา มีอุเบกขาได้นะเนี่ยพระโพธิสัตว์ใหญ่ ที่ท่านเกิดเป็นสัตว์ยังไม่หลงเพลิดเพลิน ในการโมโหโทโส เนี่ยเราถ้าเราเป็นส่วนมากสัตว์ทั่วไปเป็นสัตว์ธรรมดาส่วนมากถ้าเกิดเป็นสัตว์มันจะเป็น สัตว์ที่ดุร้ายมีความหลงเป็นปกติแต่กับสัตว์ที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านมีการเจริญ เมตตา ปัญญาอยู่เป็นประจำท่านเลยไม่หลง ไม่หลงเพลิดเพลินเหมือนมหาชนก ว่ายน้ำทวนกระแสน้ำไปนะ ไม่มีความท้อแท้ท้อถอย แม้แต่เทวดามาลอยอยู่ตรงหน้าก็ไม่ ร้องขอให้คนช่วย ไม่ให้ขอให้เทวดาช่วย ไม่เห็นฟังก็ไม่ขอให้ใครช่วยต้องช่วยตัวเองด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจเนี่ยจิตใจที่เข้มแข็งจิตใจที่มีขันติ ความอดทนถือเข้มเนคขมะบ่มีตลอด เพื่อจะไป สู่ความหลุดพ้นเพื่อจะสร้างบารมีต่อบารมีไปเรื่อยๆ ถือพรหมจรรย์ไม่ให้ พรหมจรรย์มันด่างพร้อย วันพระวันศีลก็บ้วนปากสมาทานศีลปานาทินนาอพรหมจริยามุสาสุลาเนี่ย เนี่ยสมาทานศีลพอว่ายน้ำไปก็สลบไป พอสลบไปเขาก็นางฟ้านางสวรรค์ก็ โหบหิ้วท่านไปถึงฝั่งได้นะเนี่ย มหาชนก เนี่ย เพราะว่าพระโพธิสัตว์ท่านก็ สร้างมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสัตว์อยู่ท่านยัง ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายอยู่นี่พระโพธิสัตว์ ถึงเราเกิดในยุครัชกาลที่เก้าท่านก็เป็นโพธิสัตว์ที่ มีบุญใหญ่เป็นบุญมาก บุญมากมายเจอพระยาเจ้าเจอพระอรหันต์ไม่รู้เท่าไหร่ เจอ ครูบาอาจารย์มาผ่านมาท่านก็ยอมรับหมดอะส่วนมากร้อยทั้งร้อยยอมรับว่าท่านเป็นผู้ที่ บุญบ่มีเต็มแล้วท่านปรารถนาจะเข้าถึงโสดาบันสกิทาคาอนาคาก็ได้ เข้าถึงความหลุดพ้นก็ได้แต่ท่านถ้ายังไม่ ละพุทธภูมิท่านก็ปรารถนาพุทธภูมิไปต่อ ท่านต้องชิมลางผ่านมาหมดแล้ว โสดาบันสกิทาคาอนาคาผ่านมาหมดแต่ยังไม่เข้าถึงความเป็นอรหันต์คือว่าข้ายังไม่ปรารถนาแค่สาวกภูมิ แต่ท่านปรารถนาพุทธภูมิ พุทธภูมิภูมิที่ใหญ่ พอมีสามสิบต้องเต็ม ถ้ายี่สิบยังไม่พอต้องสามสิบ เราท่านทั้งหลายก็ต้องบำเพ็ญ บำเพ็ญไปเรื่อย บำเพ็ญให้ทานรักษาศีลถือเนกขัมมะ มีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับผู้อื่นเป็นผู้ที่ ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ถ้าบ่มีเราถึง บ่มีเราเต็ม พอกาภพชาติมันผ่านไปผ่านไป แป๊บเดียวก็ตาย แป๊บเดียวผ่านไปวันหนึ่งคืนหนึ่ง เมื่อวานก็อยู่ที่ สุพรรณวันนี้ก็มาอยู่ที่นี่ มันก็แป๊บเดียวเอง ถนหนทางก็ง่าย มันก็เร็ว หลายร้อยกิโลก็ผ่านมาแค่ไม่กี่ชั่วโมง มันก็ถึงได้ ทาง โล่งทางเตียน เหมือนทางงูนี่ เหมือนครูบาศรีวิชัยท่านว่าไว้ ทางเตียนทางโล่ง คนจะมีหูทิพตาทิพจะเป็นผู้ที่ เสพคุณบ่อยๆ ถ้าเสพคุณในหูทิพตาทิพมากๆก็ทำให้เสียตาเสีย ทำให้ติดซีรีส์ติดอะไรต่างๆ เด็กทุกวันนี้ก็ติดมาก แต่ถ้าติดมากมันก็ทุกข์มากอีกหน่อยมันก็ทุกข์ ต้องพ่อแม่ต้องมาเลี้ยงมาดู ติดไฟเบอร์ติดในสิ่งต่างๆ แต่คนเรามีแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ เป็นสาระเป็นประโยชน์ เราไปเสร็จว่ายุคนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไร มันต้องมี มีแต่เราใช้ให้เป็นคุณก็คุณอนันต์ ถ้ามีโทษก็โทษมหันต์ ฉะนั้นเหมือนร่างกายเราเนี่ย เราทำในทางที่ดี พามาสวดมนต์มา แผ่เมตตาโมทนาบุญมา สรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ น้อมบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มันก็เป็นทางดี แต่ถ้าเอาร่างกายเอาวาจานี้ไปร้องเพลงไปในกามราคะโทสะโมหะมันก็ กอดกันจมไป ไปในสิ่งอบาย ไปลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเวทนาต่างๆ มันเสียเวลา ครูบาอาจารย์ท่านว่าเสียเวลา ความเพลิดเพลินต่างๆทำให้จมแช่เหมือนชมสวนดอกไม้ ชมไปเรื่อยมันก็เพลินไปเรื่อยกลิ่นหอม ดอกนั้นดอกนี้ไปเรื่อยๆ กามทั้งหลายก็เหมือนชมสวนดอกไม้ แต่เราเห็นกามพวกนี้เป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ก็แค่นั้น สุขก็แค่นั้น ทุกข์ก็แค่นั้น มันก็ผ่านมา ทุกข์สุขปนกันไป มันเลยติดใน กามตัณหากิเลสตัณหา เนี่ยกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดหามาตันเรื่อยๆ แต่การประพฤติของเราเราพยายาม ทวนกระแส โลก ทวนกระแสกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด มันให้ทานมันสวดมนต์แผนมันเจริญสมาธิภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นกิจหน้าที่เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ ถ้ามีโอกาสมีเวลาเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมาเกินกินชีวิตคนไป สู่ความแก่ความเจ็บกันเหมือนในพรรษาว่าจะทำหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่ได้ทำ ทำไม่ไม่ยังไม่เสียสิ้น เหมือนวันหนึ่ง ก็วันหนึ่งว่าเราจะทำนั้นอันนี้เอาไปมาก็ไม่ได้ทำมากเลย แต่ถ้าคนตั้งใจมันก็ต้องทำให้ได้ เต็มตามที่เต็มกำลังด้วยความศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญาเนี่ย วิริยะบ่มีเนี่ย ถ้ามีวิริยะมันก็เป็น หน่อเนื้อของพระโพธิสัตว์ ที่เป็นวิริยะธิกะ ศรัทธาธิกะ ปัญญาธิกะนะมันมีสามทาง พระโพธิสัตว์ แต่เราก็ต้องทำ ทำทุกวัน เพียรสร้าง เพียรบำเพ็ญ เพียร เจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญา แต่ปัญญาบางทีเขาต้องนำหน้า เพื่อจะรักษาศีลให้มันคง เจริญ เจริญสมาธิบ้าง บางทีเราสวดมนต์ก็เจริญสติสมาธิไปด้วย กายวาจาเราน้อมมาในการสวดมนต์ จิตที่มันจะคิดเรื่องไม่ดีมันมีน้อย มีหนึ่งในร้อย หนึ่งในพัน มีน้อย สามารถจะคิดทางดี ถ้าเวลาสวดมนต์ มันแวบไปแค่จิต มันไม่ประกอบด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนไปแค่มโนทางใจอย่างเดียว ถ้าเราทำ กายกรรมทางดีแล้วก็ไปทางดี เพราะคนเราเพื่อจะสร้าง บุญญาบารมีเพื่อจะให้ไปสู่ ความสงบระงับ ไปสู่ความ สุขความสบาย สบายใน มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ เป้าหมาย สูงสุดโพธิสัตว์ทุกอย่างทุกองค์ ท่านปรารถนานิพพานสมบัติ ท่านไม่ปรารถนาแค่พรหมสมบัติ สวรรค์สมบัติ มนุษย์สมบัติหรอก แต่ท่านปรารถนานิพพานถึงความหลุดพ้น ความพ้นจาก ทุกข์นั่นเอง พุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกแล้ว ทุกข์เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ไม่มีใครทำให้ทุกข์ ทุกข์ในการแสวงหาในการดิ้นรน ทุกข์ในสังขารร่างกายนี่มีความเสื่อมความสิ้น ความเจ็บคนป่วยนี่มีทุกคน ไม่ว่าคนแก่คนหนุ่มอะไร แต่เด็กๆหนุ่มๆอาจจะไม่ทุกข์มาก มันจะเพลิดเพลินได้ แต่คนแก่คนอายุมากนี่ก็ ไปตามนะ ตาม ตามสังขารที่มันใช้มานาน ใช้มานานมันก็ทรุดโทรม มันก็เสื่อมโทรมเหมือนเราเนี่ย มันก็มีเจ็บปวดปวดหัว ปวดฟัน ปวดสารพัด ถ้าฟันหลุดออกซี่หนึ่งซี่หนึ่งก็โยกคอนไปด้วย ทำให้หลุดลุ่ย ทำให้ทุกขเวทนามาก ซ่อมเท่าไหร่มันรถเก่าๆเนี่ย ซ่อมเมื่อไหร่ก็เสีย ซ่อมเมื่อไหร่ก็จะพัง เอาอะไรเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ไม่ ไม่มีดีนะ เพราะว่าใช้มานาน แต่ต้องทำใจเอา เพราะสังขารเป็นกฎอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ แล้วก็เข้าสู่ความทุกข์ เข้าสู่ไม่ใช่ตัวตนนะ อนิจจลักษณะ ลักษณะของไตรลักษณ์สาม ไตรแปลว่าสาม ไตรลักษณ์ เป็นของธรรมดา แต่ธรรมดาคือว่าไม่ธรรมดาคือว่าเราต้อง ตอนที่เรายังอยู่ดีเรา <coughs> ยังไม่เจ็บป่วย หรือว่าเรายังไม่แก่ ยังไม่ทุกข์ทรมานพยายาม สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอยู่ในพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในลมหายใจ อยู่ในการฟังธรรมะ ในการประพฤติบัติ น้อมบุญกุศลแผ่ไปให้บิดามารดา บิดาคือว่าพ่อ มารดาคือว่าแม่ ชนกนี้นี่รักเจ้าเทียบเท่าชีวาก็ว่าได้ชนกชโนชนนีเนี่ยเหมือนในหลวงท่าน รักสมเด็จย่ามาก รักมาก รักแม่มากผูกพันกับแม่มากเพราะแม่นี่เลี้ยงมาแต่เด็ก เลี้ยงมาแต่เล็ก มีพี่ชายมีพี่สาวอีกนะ แต่ท่านเป็นคนสุดท้องแต่ท่านก็ผูกพันมากรักสมเด็จย่า มีความผูกพัน เพราะว่าพอพี่ชาย เสียแล้วท่านก็ต่อราชสมบัติมา เพราะท่านก็รักสมเด็จย่า มีความผูกพันมากเพราะท่านว่า เหมือนหลวงตามหาบัวเหมือนกันนะท่านก็รัก มารดาของท่านพามาบวชพามาพฤติปฏิบัติ จน แม่ท่าน เสียชีวิตไป ในความเป็นบวชชีเนี่ยให้แม่บวชชีได้ดึงให้แม่มาบวช แต่บุคคลทั่วไปไม่น้อยที่จะดึงพ่อแม่มาบวช ได้แต่ทางอีสานมีเยอะนะ เพื่อนพระอาจารย์นี้หลายรูปนะที่ดึงพ่อแม่ ดึงคนรอบข้างมาบวช ได้นะถือว่ามีบุญเก่ามีเคยสั่งสมมา แต่คนเราดึงได้ก็ได้ได้ไม่ได้ก็ ดึงตัวเองก่อน ให้ตัวเองตั้งมั่นก่อนคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่นเพราะว่าทิฏฐิมันบังไว้ ตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ทิฏฐิมานะเนี่ย มันบังไว้มันไม่คิดว่าปุถุชนก็เป็นปุถุชนนะ แต่ความจริง ปุถุชนเป็นอริยชนได้ด้วยพระธรรมพระวินัย ถ้าเรามีพระธรรมพระวินัยแนบแน่นเป็นเนื้อเดียวของ พระธรรมพระวินัยแล้ว สามารถเปลี่ยนจากปุถุชนเนี่ย บุคคลที่หนา มืดบอดเนี่ยเป็นอริยชนได้ เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากราคะโทสะมาได้พ้นที่ผู้ที่ตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ เนี่ยสำคัญ การไปปฏิบัติ เราก็ไม่ใช่มีแค่พ่อเกิดแม่เกิดแค่ชาตินี้ชาติที่ผ่านมา ก็มี ที่ผ่านมาก็พ่อมาเกิดแม่เกิดในชาติที่แล้ว ก็มีอยู่แล้ว มีแต่เราระลึกไม่ได้จำไม่ได้ พอเราย้อนอดีตไม่ได้ แต่อนาคตที่เราจะต้องมีอีกเราต้องมีนะพ่อเกิดแม่เกิด ที่เราจะต้องไป ร่วมเกิดในท้องท่านแต่เราสวดมนต์ในปัจจุบันเนี้ย สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ ให้ท่านให้ท่านโมทนาบุญที่เราร่วมเราก็จะไปเกิดสัมมาทิฏฐิ ที่ถูกต้องเป็น สัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกธรรม เราก็เกิดในธรรมะ ในเป็นสายใยสายใยแห่งธรรมะสายใยแห่งบุญกุศลในบารมี ถึงชาตินี้เราไม่ได้ มีสายใยแต่เราก็มีเชื้ออยู่เชื้อในทางดีแล้วก็ไปดีสายใยนี้สำคัญมันตัดไม่ได้ ฉะนั้นเราสวดมนต์ในชาตินี้ปัจจุบันก็แผ่ให้อนาคตได้ถ้าเรา ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยศาสตร์ของโพธิสัตว์ ท่านก็ทำปัจจุบันเพื่อไปอนาคต อนาคตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเราก็จะไม่เป็นผู้หลง หลงในโลกในหลงในวัฏสงสารหลงใน รูปเสียงกลิ่นรสเราจะเป็นผู้มีเบรกมี เบรกห้ามล้อไม่ให้มันเพลิดเพลินไปในรูปเสียงกลิ่นรส มีสติมีเบรกห้ามล้อไว้ เราจะเป็นทายาทแห่งธรรมเป็นญาติทายาทแห่งพ่อแม่ที่มี ศีลมีธรรมมีกรรมฐานนี่เราก็จะได้ออกบวช ประพฤติถึงเราหลงก็หลงไม่นาน ไม่นานก็จะมาประพฤติปฏิบัติมาบวช มาบวชเป็นผ้าขาวเป็นชีเป็นอะไรแล้วแต่ คนเราเกิดมาเพื่อจากภพเพื่อภาค แต่ความสุขของปุถุชนมันสุขแค่ ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็หมดแล้ว แต่สุขของพระยาเจ้าของผู้ที่เห็นทุกข์จริงๆเนี่ยสุขบั้นปลายชีวิตนะ เหมือนกิน อ้อยทางปลายมาหาทางโคนมันค่อยหวานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คนที่มีความสุขทางโลกก็เหมือนกินอ้อยทางโคนใหม่ๆก็หวาน นานๆก็จืดจางนานๆก็ เจอความทุกข์ความไม่เอร็ดอร่อย เจอความทุกข์เป็นปกติ พอกินอ้อยทางหวานทางสัมผัสทางเวทนาความจริงพวกนี้มันเป็น นามธรรมเป็นผู้ที่ติด ผู้ที่เคยทำประจำติดมาเราก็ติดมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่เราระลึกไม่ได้แต่เราพยายาม พุทธเจ้าท่านว่าตัดเรื่องทุกข์พุทธเจ้าท่านว่าทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป ท่านตัดเรื่องทุกข์อย่างเดียวนะ ทุกข์ทุกข์ในสังขารร่างกายท่านไม่เห็นทุกข์แล้วก็ไม่เห็นธรรม ท่านเลยเห็นทุกข์การเกิดก็เป็นทุกข์ แต่คนสมัยนี้หันกันเกิดมีสุขมีการฉลองวันเกิดกันอะไร วุ่นวาย ฉลองวันเกิดอะไรวันเกิดมาความจริงนะวันเกิดตัวเองวันตายของแม่ก็ได้ วันเกิดตัวเองความจริงกันโทรไปหาแม่ไปโทรไปหา คนรอบข้างกันนะคนที่ทำให้ตัวเองได้อยู่ทุกวันนี้ อย่างน้อยเราก็ต้อง ทดแทนบุญคุณนี่นะแต่เด็กสมัยนี้การเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์แต่คนแก่ของปุถุชนถ้าก่อนแก่ก็เสวยให้มันสุขๆให้สุดๆตายแล้วก็ไม่ได้เสวยนะพวกที่ผ่านชนมันก็คิดแบบนี้ คิดมีอะไรก็กินก็เสพคุ้นให้มันเพลิดเพลินในที่สุดแต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้อะไรไป สุขเวทนา เหมือน เหมือน พระพยับแดด เหมือนหมาแค่กระดูกแห้งๆมีแต่กระดูกไม่มีเนื้อหนังไม่มีความอิ่มอิ่มเพราะน้ำลายเจ้าของ เหมือนหลุมฐานเพลิงเหมือน ชิ้นเนื้อเนี่ยใครจิกใครกินก็ไม่ทันอิ่มก็โดนจิกโดนตี กามทั้งหลายก็เหมือนกัน ปุถุชนทั่วไปคนเขาย่อมหลง ลงไปในสิ่งต่างๆพวกนี้ในสุขเวทนา เวทนาในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันก็แย่กว่าสัตว์เดรัจฉาน แย่กว่ามันไม่เป็นระเบียบ มันทำให้จิตใจมันวุ่นไม่รู้จะอิ่มไม่รู้จักพอ นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหา ไม่มี เพราะบุคคลพวกนี้เป็นผู้ที่มันยังหลง มีปัญญาน้อย ศรัทธาน้อยปัญญาน้อย เลยไม่เห็นโทษของภัยแห่งกามราคะ เลยเพลิดเพลินไปในสิ่งต่างๆ แต่ถ้าคนมีปัญญาจริงๆ เห็นโทษเห็นภัยพวกนี้ก็รักษาศีลพรหมจรรย์ รักษาศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาเนี่ยรักษาพวกนี้มันก็จะเจริญขึ้นไป กายเบาจิตเบาก็เข้าสู่มนุษย์สมบัติได้ ปรารถนามนุษย์สมบัติก็ไปได้ ปรารถนาสวรรค์สมบัติก็ไปได้ ปรารถนาพรหมก็ได้ ปรารถนานิพพานก็ไปได้ แต่คนทั่วไปมันก็จะเป็นผู้ที่ จะหลง หลงไปในสิ่งต่างๆ สิ่งที่มันเพลิดเพลิน แต่เรา หลงมั่ง แต่เรามีเบรกห้ามล้อคือว่ามีสติ มีสมาธิ มีปัญญาเนี่ย มหาสติ มหาสมาธิ มหาปัญญา จะทำให้เราเป็นผู้ที่ คอย ออกจากโลก ไม่คอยติดในโลก โลกธรรม มีลาภ มียศ สรรเสริญ มีทา มีสุข มีทุกข์ มีโลกธรรมแปด เราจะเข้าถึง มรรคมีองค์แปด มีความเห็นที่ถูกต้องในตัวปัญญา ดำริออกจากกามก็ตัวปัญญา วาจาชอบก็เป็น ตัวศีล การทำการงานชอบนี่ก็เป็นศีล อาชีพชอบมันก็เป็นศีล เพียรชอบก็เป็นสมาธิ เพียรชอบสติชอบก็เป็นสมาธิ สมาธิชอบก็เป็นสมาธิเนี่ย ศีลสมาธิปัญญา ปัญญารักษาศีล เจริญสมาธิ มันเกี่ยวเนื่องกันหมด แต่เราก็ต้องพยายามเพียรกระทำให้มันเกิดขึ้นมีขึ้น เพราะการกระทำของเราก็ทำปัจจุบันให้ดี เพราะการสร้างบารมีสิบมันก็เริ่มตั้งแต่ทาน ญาติโยมก็มีทานพื้นฐาน เบื้องต้นนะ แต่พระก็ให้ทานได้ มีปัจจัยเงินทองก็ให้ทาน ช่วยซื้อช่วยให้ส่วนรวมเนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี ที่ได้ทำ โยมก็ให้ตามกำลังที่ พอโยมก็ต้องหาขวนขวายเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง กินมาสามมื้อสี่มื้อ พระก็กินมื้อเดียวก็อนุเคราะห์สงเคราะห์กันไปตามเหตุตามปัจจัย พอคนเราก็เกิดมาเพื่อจะสร้างบารมีนะ ไม่ใช่เกิดเพื่อจะกินอะไรกันไป แต่พยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเนี่ย พระก็ให้ทานมาหมดแล้ว ถึงว่าพระไม่มีการให้ ไม่มีทานมีศีลสมาธิปัญญา ศีลนี่ก็ตัวให้ทานมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีสมาธิ ความตั้งมั่น ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้ในกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด มี เบรกห้ามล้อมากกว่า โยมทั่วไป ถ้าพระไม่มีศีลก็สิ้นสี โยมไม่มีศีลก็หมดจะดี คุณงามความดี ฉะนั้นเราต้องอยู่ในเพศสภาวะ ใน สิ่งต่างๆ เราก็ต้องรักษา ให้ได้ รักษาคุณธรรมคุณงามความดี รักษาพระธรรมพระวินัย ธรรมะ พระวินัยคือศีล ธรรมวินัยก็ขาดไม่ได้ เทียนสองเล่มอย่าให้มันดับ ถ้ามันดับมันก็มืดบอด แสงสว่างก็จะไม่มี ให้เรามี เนี่ยนะ มีธรรมวินัยสองอย่าง ถ้ามีธรรมวินัยมันก็จะมี มีปัญญา มี ปัญญามีวิมุตติ มีความหลุดพ้นได้ เข้าสู่อุเบกขาธรรมได้ ถึงบารมีสิบได้เนี่ย บำเพ็ญไปทุกวัน ทุกวันสร้างปัญญาบารมีสร้างวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา สร้างอิยทรัพย์ให้เกิดขึ้น ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะปัญญาในอิยทรัพย์เจ็ดประการ เราจะได้มีบารมีสิบ มี ทาน มีศีล มีเนกขัมมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาเนี่ยบารมีสิบก็จะได้เต็มไปที่น้อยละน้อย จะให้เต็มทีเดียวไม่ได้ สิบไม่ใช่อย่าทำแต่ละข้อมันก็ต้องทำทุกข้อนะ ทำทุกข้อ ไม่ใช่ทำแค่ขันติอย่างเดียว ให้ทานก็ให้อย่างเดียวไม่ใช่งั้น ต้องเจริญปัญญาด้วย เจริญเนกขัมมะด้วย เจริญ อุเบกขาด้วย มันต้องเจริญไปทุกอย่าง ฉะนั้น การทำทุกอย่างมันก็เป็นบุญเป็นกุศล พรุ่งนี้ก็จะได้ สวดมนต์ตอนเย็นกัน ใครมีโอกาสก็มา คนที่เกิดรัชกาลที่เก้ามีโอกาสก็มาร่วมกันสวด สวดมนต์ทำวัดเย็นก็ประมาณหก โมงครึ่งเริ่ม หกโมงครึ่ง ทุกวันนี้มันมืดเร็ว หกโมงครึ่งก็เริ่ม สวด สวดทำวัดเย็นแปล และตอนนั้นก็สวดจักรพรรดิ ตามกำลังวัน มาร่วมรวมกันในวัดเราก็ไม่ไกลไม่ใกล้เท่าไหร่ก็พอดีพอดี ไม่ไกลไม่ไกล ใครมีโอกาสก็มาขวนขวายมา ถ้าเราไม่บากบั่นขวนขวายมันก็จะลงไปทางโลกทาง ทางต่ำอยู่ดี หรือว่าเราเป็นผู้กตัญญูกตเวที ต่อวีรกษัตริย์ วีรชาตรีทั้งหลาย ที่ทำให้ประเทศไทยไทยเรามีพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ ไปที่ไหนเห็นวัดเห็นวาเห็นพระเห็นเจ้าก็ยัง มีใส่บาตรให้ทานไม่ขาดไม่สายนะ ฉะนั้นเราอย่าทิ้งศีลธรรมกรรมฐาน ทำทุกวันทั้งวัน ก็โมทนากับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ ขอเจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเอวัง